ชมคลิปเราต่อวันนี้จ้าน้องๆเอาปากกาไหนล่ะ นะคะลาววีของเรานะลาว วี ไอ พี นะ ช่วงช่วงเย็นเนาะ ช่วงเย็น เนี่ย นี่ครูวินดูได้เลยนะคะลาวสตาร์วี เราก็ชาติ เรียบร้อย ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะวันนี้ พี่รู้สึกปวดท้องทำทำไม่สนุกเท่าไหร่วันนี้ เมื่อวานก็ไปหาหมอวันนี้ยังจะมาเป็นอีกเนาะกินอะไรลงไปก็เจ็บเป็นอะไรเนาะ ขอให้น้องๆทุกคนปังๆแล้วก็โชคดีด้วยนะคะรวยๆปังๆใครเข้ามาดูขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะ ขอคนละไลค์นะคะ ขอนะคะขอนะคะขอหน่อยค่ะ คนเข้ามาดูสองสามร้อยกดไลค์พี่แค่ยี่สิบ ไม่เกินสามสิบ ชักจะน้อยใจละแต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ ยินดี ยินดีให้แนวทางค่ะยินดีให้แนวทางทุกคนค่ะ ไม่ไม่ขี้เกียจค่ะ เหนื่อยแต่ไม่ขี้เกียจ จะทำเท่าที่ทำได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆติดตามพี่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะทุกคน ปังๆรวยๆกันค่ะ ไปชมรายการกันต่อนะคะทั้งวันทั้งคืนค่ะทุกวันมีทุกวันประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ